การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ จะจะได้พบกับท่านผู้ฟัง รายการพุทธแบบเซนในหัวข้อเดิมคือปริศนาธรรม กงอันหรือโกอานนะครับ วันนี้ก็จะพูด สิบสอง ข้อ คือข้อที่ห้าร้อย แปด ห้าร้อย เก้าสิบสามนะครับ ถึง หกร้อยห้า รวม สิบสอง ข้อนะครับ ข้อ ห้าร้อยเก้าสิบสาม การรู้แจ้งแทงตลอดต่อจิตหนึ่ง ขอถามความนิดหนึ่งว่าคราวที่แล้วพูดถึงการรู้แจ้งแทงตลอดถึงจิตหนึ่งนะครับ ตอนที่หนึ่ง คราวที่แล้วบอกว่าการรู้แจ้งแทงตลอดต่อจิตหนึ่งตอนที่หนึ่ง การรู้แจ้งแทงตลอดต่อจิตหนึ่งนี้อาจมิอาจมีได้จากการปฏิบัติ ซึ่งอาจจะใช้เวลาน้อยหรือเวลายาวนานมีคนจำนวนมาก เมื่อได้ฟังคำสอนนี้แล้วสามารถปลดเปลื้องความคิดปรุงแต่งออกจากตนได้โดยแวบเดียว แต่ก็ยังมีพวกอื่น ซึ่งประสบความสำเร็จเช่นนี้ด้วยการปฏิบัติตามหลักศรัทธา สิบภูมิสิบกรรมบทสิบและบุญกิยาวัตถุสิบ และยังมีพวกอื่นประสบความสำเร็จอีกอาทิหลังจากพวกเขาปฏิบัติตามหลักภูมิสิบในความก้าวหน้าของพระโพธิสัตว์ นี่คือ ข้อที่สองร้อยเก้าสิบสองที่พูดไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะครับ เอาวันนี้ก็จะต่อเป็นข้อเก้าร้อย โทษครับห้าร้อยเก้าสิบสาม ชื่อว่าการรู้แจ้งแทงตลอดต่อจิตหนึ่งเป็นตอนที่สองนะครับ ท่านหลวงปู่กล่าวว่าแต่กระนั้นไม่ว่า ระพวกเขาสามารถอยู่เหนือความคิดปรุงแต่งด้วยทางที่ยาวหรือสั้นก็ตาม ผลที่บรรลุถึงก็มีแต่สิ่งเดียวคือภาวะแห่งสภาวะ อย่างหนึ่งเท่านั้น แท้แท้ที่ที่แท้ไม่มีการบำเพ็ญบุญอะไรที่ต้องทำ และไม่มีการกระทำเพื่อให้เห็นแจ้งอะไร คำพูดที่ว่าไม่มีอะไรที่จะต้องบรรลุถึงนั้นมันไม่ใช่คำพูดพล่อยๆแต่เป็นความจริงตามสมมติ ที่ว่าเป็นความจริงตามสมมติเพราะผู้คนเข้าใจว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าพระโพธิสัตว์บังเกิดความก้าวหน้าในการปฏิบัติจึงพูดว่า ไม่มีอะไรที่ต้องบรรลุ หรือภาวะแห่งสภาวะ นะครับ ต่อไปข้อที่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ข้อห้าร้อยเก้าสิบสี่ชื่อหัวข้อว่าไม่มีอะไรที่ต้องเห็นแจ้งไม่มีอะไรที่ต้องบรรลุถึง ยิ่งกว่านั้น ไม่ว่าเธอจะประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายของเธอ ได้ด้วยเวลาเพียงแวบเดียวหรือตลอดเวลาอันยาวนาน แห่งการบำเพ็ญตามหลักแห่งภูมิทั้งสิบ ของความก้าวหน้าของพระโพธิสัตว์ก็ตาม ผลที่จะได้รับ ก็จะเป็นอย่างเดียวกันนั่นก็คือไม่มีอะไรที่ต้องเห็นแจ้งหรือบรรลุถึง นี่คือข้อที่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ต่อไป ไม่มีอะไรต้องเห็นแจ้ง ไม่มีอะไรที่ต้องบรรลุถึง ตอนที่สอง นอกจากนี้ภาวะแห่งสภาวะอันนี้ เป็นเพียงภาษาและคำพูดเป็นสิ่งซึ่ง ไม่มีอันดับลดหลั่น เพราะฉะนั้นมรรควิธีทั้งหลายจึงเป็นวิธีที่ทำให้เสียเวลาเป็นกับกับ คือต้องภาคเพียรเปล่าๆโดยไม่จำเป็น ดังนั้น จากการเห็นแจ้งจึงไม่มีมรรคผลใดๆอีกทั้งไม่มีอะไรที่บรรลุถึงได้และไม่มีอะไรที่บรรลุถึงไม่ได้ นี่คือข้อ ที่ห้าร้อยเก้าสิบห้า ที่ชื่อว่าไม่มีอะไรที่ต้อง เห็นแจ้ง ไม่มีอะไรที่ต้องบรรลุถึงนะครับต่อไปข้อที่ห้าร้อยเก้าสิบหก หลักมูลฐานแห่งธรรมก็คือจิต หลักมูลฐานแห่งธรรมก็คือจิตนะครับ ตอนที่หนึ่ง พึงเข้าใจว่าการสร้างสมความดีและการสร้างสมความชั่วซึ่งสภาวธรรมทั้งสองอย่างนี้ เนื่องมาจากความยึดมั่นถือมั่นต่อรูปธรรมที่ผู้ที่ยึดมั่นในรูปธรรมหากเป็นผู้กระทำความชั่ว ก็ต้องทนรับการเกิดแล้ว เกิดอีก ด้วยประการต่างๆอย่างไม่จำเป็นส่วนผู้ที่ยึดมั่นในรูปธรรม หากเป็นผู้กระทำความดี ก็ทำตัวเองให้ตกเป็นทาสของความพยายาม ซึ่งส่งผลให้เกิดความรู้สึกว่าตนเป็นผู้ขาดแคลนอยู่เสมอเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือข้อที่ห้าร้อยเก้าสิบหก หลักมูลฐาน แห่งธรรมคือก็คือจิต นะครับหลักมูลฐานแห่งธรรมก็คือจิต เพราะฉะนั้น ในข้อนี้มีการพูดถึงคำสอนของชาวพุทธเถรวาทที่ว่าการสร้างสมความดี การสร้างสมความชั่วซึ่งสภาวะธรรมทั้งสองอย่างนี้เนื่องมาจากความยึดมั่นต่อรูปธรรม ผู้ที่ยึดมั่นในรูปธรรมหากเป็นผู้กระทำความชั่ว ก็จะต้องทนรับการเกิดแล้วเกิดอีกด้วยประการต่างๆอย่างไม่จำเป็น ส่วนผู้ที่ยึดมั่นในรูปธรรมหากเป็นผู้กระทำความดี ก็ทำตัวเอง ให้ลง ให้ตกลง เป็นทาสของความพยายามซึ่งส่งผลให้เกิดความรู้สึก ว่าตนเป็นผู้ขาดแคลนอยู่เสมอเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายเพราะมันเป็นเรื่อง การอุปมาอุปไมยการเปรียบเทียบนะครับ นี่คือหลักมูลฐานแห่งธรรมก็คือจิตตอนที่หนึ่งนะครับต่อไป หลักมูลฐานของจิต ก็คือจิตตอนที่สองนะครับ ทั้งผู้กระทำความดีและความชั่ว ล้วนแต่เป็นผู้ที่ไม่ ไม่มีที่มุ่งหมาย ในทั้ง สองกรณีนั้น มันจะเป็นการตื่น การดี จิต ต่อไปข้อที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดชื่อว่าหลักมูลฐานแห่งธรรมก็คือจิต ทั้งผู้ที่กระทำความดีและความชั่วล้วนแต่เป็นผู้ที่ไม่มีจุดมุ่งหมายในทั้งสองกรณีนั้นมันจะเป็นหลัก เป็นการดีเสียกว่า ถ้าหากเขา จะทำให้เกิดความเห็นแจ้งในตนเองอย่างฉับพลัน และในการที่จะยึดหลักธรรมอันเป็นมูลฐานของมนุษย์และสัตว์โลก หลักธรรมนี้ที่กล่าวนี้ก็คือจิตถ้านอกไปจากจิตแล้วก็ไม่มีหลักธรรมใดๆอีกนะครับ นี่คือสิ่งที่พระมารดวงโพได้กล่าวไว้นะครับผมก็เอามา สรุปเป็นข้อเป็นประเด็นนะครับ ต่อไปข้อที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิต จิตนั่นแหละคือหลักธรรม ซึ่งถ้านอกไปจากนั้นแล้วมันก็ไม่มีจิต จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงกระนั้นการที่กล่าวว่าจิตก็ไม่ใช่จิต ก็ยังไม่ใช่เป็นคำกล่าวที่ถูกต้อง เพราะการที่จะกล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตดังนี้นั่นแหละย่อมหมายถึงสิ่งบางอย่างบางสิ่ง และบางและสิ่งบางสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ขอให้ความเข้าใจบางสิ่งทั้งนั้น ขอให้ความเข้าใจบางสิ่งนั้น ชาว อย่างนิ่งเงียบเถิดเพราะไม่มีอะไรมากไปกว่าความคิดปรุงแต่ง จงละเลิกความคิดปรุงแต่งและการอธิบายเสียเมื่อนั้นเราจะอาจกล่าวได้ว่าคลองแห่งคำพูดได้ถูกตัดขาดแล้ว และพฤติกรรมทั้งหลายของจิตก็ถูกเพิกถอนจากจิตอย่างสิ้นเชิงแล้ว นี่คือข้อที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดซึ่งเป็นข้อที่ ท่านหลวงปู่ได้สอนได้กล่าวว่าจิตนั่นแหละคือหลักธรรม ถ้านอกจากนั้นแล้วมันก็ไม่มีจิตจิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตเห็นไหมครับแต่ถึงกระนั้นการที่กล่าวว่าจิต ก็ไม่ใช่จิตก็ยัง เพราะการกล่าวว่า จิตนั้นไม่ใช่จิตดังนี้นั่นแหละย่อมหมายถึงบางสิ่ง และสิ่งบางสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ขอให้มีความเข้าใจ บางสิ่งนั้นอย่างนิ่งเงียบเถิด เพราะไม่มีอะไรมากไปกว่าความคิดปรุงแต่งจงละเลิกความคิดปรุงแต่งและการอธิบายเสีย เมื่อนั้นเราจะอาจกล่าวได้ว่าคลองแห่งคำพูดได้ถูกตัดขาดไปแล้ว และพฤติกรรมทั้งหลายของจิตก็ถูกเพิกถอนจากจิต อย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับต่อไปข้อที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชื่อว่าสรรพชีวิตมีธรรมชาติแห่งพุทธะ สรรพชีวิตมีธรรมชาติแห่งพุทธะ จิตนี้คือพุทธโยนีอันบริสุทธิ์หมายถึงต้นกำเนิดหรือต้นตอแห่งความเป็นพุทธะ ซึ่งก็คือธรรมชาติแห่งพุทธะ ที่มีประจำอยู่แล้วในทุกๆคน สัตว์ซึ่งมีความรู้สึกนึกคิดและกระดุกกระดิกได้ทั้งหมดก็ดี พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายก็ดีล้วนแต่เป็นสิ่งหนึ่งแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้น และไม่แตกต่างกันเลย คือทุกสรรพชีวิต ล้วนแต่มี พุทธะที่ไม่แตกต่างกันเลย ความแตกต่างเกิดขึ้นจากความคิดผิดๆและย่อมนำไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายหมายถึงจิตสร้างสิ่งทั้งปวงไม่หยุดนั่นเองนะครับ นี่คือข้อ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า จิตสรรพสิ่งมีธรรมชาติแห่งพุทธะต่อไปสรรพสิ่งมีธรรมชาติสรรพชีวิตมีธรรมชาติแห่งพุทธะตอนที่สองนะครับ ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะดั้งเดิมของเรานั้น โดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตน แม้แต่สักปรมาณูเดียวสิ่งนี้คือความว่าง เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ในทุกรูปแบบในทุกหนทุกแห่งอย่างสนิทสนม อย่าง มันเป็นเพียง และไม่มีอะไรที่เจือปน ความว่างนั้น มันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเร้นลับ และก็หมดกันเพียงเท่านั้นเอง จงเข้าไปสู่สภาวะแห่งสุญญตาความว่างให้ลึกซึ้ง ด้วยการลืมตาต่อมันด้วยตัวเราเองเถิด สิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละคือสิ่งสิ่งนั้น ในอัตราที่เต็ม ที่ทั้งหมดทั้งสิ้นของมันและสมบูรณ์ถึงที่สุดแล้วไม่มีอะไรต้อง ไปไหน ไม่มี และสมบูรณ์แล้วไม่มีอะไรที่ต้อง ไม่มีอะไรนอกไปจากนี้อีกแล้ว ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการกล่าวที่ถูกต้องสมบูรณ์แล้วนะครับคือสรรพชีวิตมีธรรมชาติแห่งพุทธะ ตอนที่สองต่อไป สรรพชีวิตมีธรรมชาติแห่งพุทธะเป็นข้อที่หกร้อยหนึ่งเป็นตอนที่สามนะครับของเรื่องนี้ ถึงแม้เธอ ได้ก้าวไปจนถึงความเป็นพุทธะ เธอก้าวไปบนความเป็นพุทธะ โดยผ่านทางภูมิทั้งสิบแห่งความก้าวหน้าของพระโพธิสัตว์ทีละขั้นไปตามลำดับ จนกระทั่งวาระสุดท้ายและเธอก็ได้บรรลุถึงความรู้แจ้งเต็มที่ โดยเว็บเดียวก็ตาม เธอก็จะเพียงแต่ไม่ได้เห็นแจ้ง ซึ่งธรรมชาติแห่งความสุข ซึ่งรวมธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะอันสั้นอันนั้น และแท้จริงแล้วธรรมชาติแห่งพุทธะก็ได้มีอยู่ในตัวเราเองแล้วตลอดเวลาการปฏิบัติก้าวหน้าตามลำดับดังกล่าวทั้งหมดของเธอนั้น ก็หาได้เป็นการเพิ่มอะไรให้แก่สิ่งนี้เลยแม้แต่หน่อยเดียว นี่คือข้อที่หกร้อยหนึ่ง ต่อไปหกร้อยสองมิอาจแบ่งแยกทำสภาวะธรรมออกเป็นฝักฝ่าย มิอาจแบ่งแยกสภาวะธรรมออกเป็นฝักฝ่ายเป็นข้อที่หกร้อยสอง ในที่สุดเธอก็จะมองเห็นว่าการบำเพ็ญบุญและผลที่เราจะได้รับมาตลอดเวลาเป็นกับกับนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าการกระทำในความฝันให้เป็นความจริง นั่นแหละคือข้อที่ว่าทำไมพระตถาคต จึงตรัสว่า โดยแท้จริงแล้วเราตถาคต ไม่ได้บรรลุถึงอะไรจากการตรัสรู้ที่สมบูรณ์และ ไม่มีอะไรยิ่งกว่า ถ้าไม่มีอะไรที่บรรลุถึงแล้วพระพุทธเจ้าทีปังกร ก็จะไม่ทรงทำการพยากรณ์เกี่ยวกับเราดังนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าธรรมสภาวะนี้ เป็นสิ่งที่ไม่มีการที่จะจูงจมูกขึ้นจมูกนะครับ ถูกแบ่งแยก จะไม่ทรงพยากรณ์เกี่ยวกับเราดังนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าธรรมสภาวะนี้เป็นสิ่งซึ่งไม่มีทางถูกแยกออกเป็นฝักเป็นฝ่ายโดยเด็ดขาดเช่นไม่เป็นของสูงไม่เป็นของต่ำเป็นต้น และมันมีชื่อว่าโพธิ นั่นก็คือปัญญาอันทำให้เกิดความรู้แจ้งสิ่งนี้คือจิตล้วนๆ ที่กล่าวแล้วนั่นแหละ นี่คือข้อที่ หกร้อยสองต่อไปหกร้อยสาม ชื่อว่าจิต เป็นที่กำเนิดสรรพสิ่ง จิตเป็นที่กำเนิดสรรพสิ่งนะครับ จิตเป็นสิ่งที่ทำให้กำเนิดทุก กำเนิดของทุกๆสิ่ง และไม่ว่าจะปรากฏออกมาเป็นแม่น้ำภูเขาในโลก ซึ่งมีรูปร่างหรือเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง หรือเป็นสิ่งที่ซึมแทรกอยู่ทั่วสากลโลกก็ตามมันก็จะยังเป็นสิ่งซึ่งไม่มีทางที่จะถูกแบ่งแยกเป็นฝักฝ่ายโดยเด็ดขาดอยู่นั่นเอง ไม่มีทางที่จะเกิดสมญานามต่างๆเป็นต้นว่าตัวเองหรือผู้อื่นขึ้นมาได้เลย นี่คือข้อ หกร้อยสามจิตเป็นที่กำเนิดสรรพสิ่ง ตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปจิตเป็นที่กำเนิดสรรพสิ่งตอนที่สอง พระอาจารย์หลวงปู่กล่าวว่าจิตล้วนๆนี้เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดสิ่งทุกสิ่ง ย่อมส่องแสงอยู่ตลอดกาลและส่องแสงจ้า แห่งความสมบูรณ์ของมันเองลงบนสิ่งทั้งปวงและชาวโลกไม่ประสีภาษาหรือไม่ลืมตาต่อมัน หากแต่เข้าใจเอาเองว่าสิ่งที่ท่านทำหน้าที่ดูทำหน้าที่ฟัง ทำหน้าที่รู้สึกทำหน้าที่คิดว่านั่นแหละคือจิตนะครับ ต่อข้อที่ ห้าร้อย โทษครับหกร้อยห้า เป็นข้อที่สิบสองที่ผมจะพูดในคืนวันนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ จิตเป็นที่กำเนิดสรรพสิ่งตอนที่สาม เขาเหล่านั้นถูกการดูการฟังการรู้สึกและการคิดนึกของเขาเอง ทำเขาให้ตาบอดเขาจึงไม่รู้สึกต่อแสงสว่างจ้าของสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นกำเนิด ทางฝ่ายจิตถ้าเขาเหล่านั้นเพียงแต่ขจัดความคิดปรุงแต่งเสียชั่วแวบเดียวเท่านั้น สิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวงดังกล่าวนั้นก็จะแสดงตัวมันเองของมันเอง ออกมาทันทีเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาท่ามกลางความว่าง และส่องสว่างทั่วทั้งจักรวาล โดยปราศจากสิ่งบดบังและปราศจากขอบเขตเอาละครับ ถือว่าจบ สำหรับคืนนี้สิบสองข้อนะครับ ที่ผมได้นำมา อ่านให้ท่านผู้ฟังนะครับตั้งแต่ข้อห้าร้อย เก้าสิบสามถึงหกร้อยห้านะครับสิบสองข้อ นะครับก็คงจะไม่ต้อง อธิบายขยายความอะไรกันมากนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ ท่านประมาณวงโปได้กล่าวถึง ความคิดปรุงแต่งกล่าวถึงจิตนะครับ เช่นบอกว่าหยุดคิดปรุงแต่งแล้วเห็นแจ้งจิตว่างนะครับ เพราะฉะนั้น จิตคิดปรุงแต่งไร้แก่นสารนี่คือคำพูดของวงโปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็ขอ เอ่อ ขอ นำเอาเรื่องราวที่ท่านประมาณหลวงโตได้สอนไว้นะครับ ใน คำสอนห่วงโปโดยท่านพุทธทาสภิกขุได้แปลไว้นะครับผมก็นำมาสรุปเป็นประเด็นเป็นหัวข้อสั้นๆประมาณรวมแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าข้อนะครับสามร้อยข้อ เฉพาะของประมาณวงโปนะครับ แต่ถ้ารวมกับของท่านอวยหลางและคนท่านอื่นๆท่านโพธิธรรมอะไรทั้งหมดนี่นะครับ ก็ประมาณแปดร้อยข้อ วันนี้ก็อ่านไปถึงข้อที่หกร้อยหก หกร้อยห้านะครับ พรุ่งนี้ก็มาต่อหกร้อยหกเอาละครับ ท่านผู้ฟังท่านใดสงสัยอยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะสอบถาม อยากจะสนทนานะครับยินดีเสมอ กรุณาโทรไปที่ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้านะครับและศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้าและศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ดสี่หกหก นะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ